สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา ยายแล้วก็คุณแม่ ไปวัดป่าสุคนธรักษ์ ที่เรณูนคร ครั้งแรกที่จะเดินทางไป วัดของพระครูหนุ่ม ไปกับ คนขับรถคนเก่าคนเดิม ตั้งหน้าตั้งตาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัดเป็นยังไงมั่ง เห็นแต่คนอื่นไปน่าเที่ยว น่า ไปดูนกยุง เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะคะว่าวิวของ เรณูนครนี่จะเป็นยังไงมั่ง
ทำไมค่าอาร์ตเขาละก้อนละ15หรืออะไรเนาะก็แบ่งกันมันว่าดีกว่าให้เขาอาร์ตก้อนละ2 บาทได้ก็ให้เขา
อันนี้เข้าเขต
น้ำซี่
ดงหลวงนครพนม
คือจะมีสูตรมาเอาสละ เขาก็ยังได้หลาย
แก่งกระเบา ที่ท่องเที่ยวเยอะนะแถวนี้
เขานะไม่ได้
พระธาตุพนม
หลายคน
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
นครพนม 95 กิโล
ฮะ จ้าเดี๋ยวซ้ายซ้ายโอ้ยขวาสิพ่อไปทางนี้
เลี้ยวซ้าย
ขวา
ไปตะเปิบแล้วใส่
<laughs>
ขวาขวา
เลี้ยวซ้ายไป
ถ้าไปทางนี้นะบ้านลุงพลหมดแล้ว
อำเภอดงหลวง
มาลุงพลเหรอไปไหม
เออ
ไม่ไปเราก็ไม่ใช่ญาติ
โอ้ยไกล
อย่าระวังหมา <laughs> เราจะไปหา
ไปไหม
นาแก อำเภอนาแก
เคยไปมาทีนึงแล้วไป
หน้านี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วทุ่งนาก็จะมีอยู่แต่ตอฟาง อันนี้ก็คือ สวนยาง ไม่ใช่ อะไรล่ะ ยูคา ต้นยูคาอ๋อ มีทั้งยูคา มีทั้งสวนยาง
เราไปทางอำเภอธาตุพนมด้วย
จ้ะ เขาน่ะนะนั่นน่ะบัตรเขาล่ะข้างหน้า นี่สิเลี้ยวไปใส่
ว่าเรียก
เลี้ยวเข้าวัดป่าสุคนธลักษ์แล้วค่ะ
หอดวัดแล้ว
ป่าก็ป่าสมชื่อจริงๆ
ให้เรียกขวา นี่เดี๋ยวน้องสาค่ะ
นะคะ กำลังเริ่ม เข้าทาง
นี่แหละแม่น
พอดีหลงไปพระธาตุ
ที่ดามันแหละห่วง
เออ
โอ้ไม่ได้อาหารง่ายๆนะ
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ
กูหัวเรือนน้องกูแล้ว
บ่มันเข้ามาตรงนั้นมันหาเข้ามายากไงทางเขา
วัด ป่าสุคนธลักษ์ของพระครู
เนี่ยแม่นวัดเพิ่นแหละ
ที่พระครูอยู่
แม่นเอาพอแล้วสิริเอ้ยพอแล้ว
สาธุ มาทีหลัง เพิ่งจะเจอ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆดู มาไหว้ พระที่วัดป่าสุคนธลักษณ์นะคะ
อ่ะลงนี้ก่อน
เขา เอ้ยแต่ที่เขาจะเอามาวัด
โอ้ต้นไม้ชีวิต
อย่าเจอแบบ
จือนะครับ
อย่าเจออย่าเจอ
นั่งเข้าไปไป
ถวายเพลพระครูเจ้าค่ะ
ถ้าถ่ายภาพหน่อย คุณพ่อมานี่พี่ขึ้น
ใช่
เออ
ตอนน้องแม่ตอนเนี้ย
พ่อจับด้วย
จับได้นะ
เนี่ยจับได้
ขอมีดได้ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
มียอดเบิ่งดูเลย
มาถวายเพล
แล้วทีนี้ก็ค่อยๆเคลื่อนกับข้าวเข้ามา พี่เอาปากกาเอาด้วยพี่พ่อ
ก็ไม่ได้เอาเข้ามาถวายเที่ยวนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไว้
เนี่ยอันนี้คือบ้านเอาเขา
ทิวหนูเอาข้าวไปเลยลูกเอาข้าวไปถวายขออีกจานหนึ่งแน่ขนมจีนบอกขอจาน
อันนี้
มันก็ว่าจะกันเนาะ
ทางด้านนู้นเหรอ
มันคือเอาไป
ว่าถ้าพี่ถือไว้ก่อนถ้าถือไว้ก่อน
ขออีกจานหนึ่ง หนูเดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยว
อ๋อของหนูเอาอันนี้ใส่ชาตังเราใช่
จะให้พ่อทำที่นั่งไว้ให้ แต่ว่าจะต้องใช้ผ้าแบบนั้นนะ
เอาไหมเดี๋ยวจะเอามาให้
แต่ว่าจะทำสูงนะ
เอามา
พี่ท็อป
อันนี้ไปครบเนาะ
เอา ที่แต่ทีนี้นะ
ถ้าเรา
ต้อง
เอา
จะพาทุกคนเดินชม บริเวณวัดป่าเนี่ยค่ะ วัดป่าสุคนธลักษณ์ มีแต่ป่าไม้ใหญ่ ดูซิว่ามี โอ้วัดพระครูนี่จะ เลี้ยงไก่ โอ้ นี่ค่ะมีนกยุงด้วย โอ้โห ทางโน้นจะมีเต่า เรียกยังไงเนาะเรียกเต่า นี่ค่ะมีเต่าด้วย มาเดินมาหาละ มาเดินมาหาละ โอ้โห มีไก่ฟ้าอันนี้คือไก่ฟ้า
นี่เด็ก
โอ้โหพาคุณยายดูนี่ไงนี่นกยุง
เออเห็
นกยุง
นอัน
นกยุงขาวมายัง
อาพันออกไปนอกอยู่เจอตัวหนึ่ง
นี่พายายมา ยายเปิดนาให้เบิ่งแน่ นี่คุณยาย คุณยายคนสวยพามาดูนกยุง ที่วัด ของพระครูที่เรนูนครนี่ค่ะโอ้โหดูเต่ามานะ เออหุ่นจักคว่ำเนาะคนมาแล้วอันย่างมาหาเดี๋ยวพุ่นย่างมาแต่พุ่นได้ยาย
เพิ่นอยาก เพิ่นอยาก ฮะ
พุ่นย่างมาแต่พุ่น
เออเพิ่นอยาก
หิวบ่
บ่ลูกหรือบ่กินหยังเลย
เอากล้วยมาให้แม่ยังยาย อ่ะอ่ะ เปิ่นสีขาวงามงาม เออ ตอนนี้ดูกับนกยูง โอ้ยสวยมากแต่ว่ายังไม่ลำแพนให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาดู เที่ยววัดป่าสุคนธรักษ์
จำแหลมอะไร
ขอเก็บภาพสวยๆหน่อยค่ะ พระครูมาแล้วเดี๋ยวพระครูจะพาไป พระธาตุพนมค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะขึ้นรถกัน จะพาน้องๆไปพระธาตุ ไปไหว้พระธาตุก่อน นี่ค่ะ ยังสั่งงานอยู่ยังไม่ นี่ก็จะไป ไหว้พระธาตุ ให้พระครูพาไปนิมนต์พระครูพาไปเที่ยว ไหว้พระธาตุ
ไปเจอแสงไม่ได้ครับ ต้องใส่แว่นถ้าไปพระธาตุพนม
แสง สายตานี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราเป็นต้อลมไปเจอแสง
อืม
พื้นสีขาวโอ้ยเดินไม่ได้
เดี๋ยวทุ่ง
ถ่ายเลย
อันนี้เขา
อันนี้ทางเข้าเมื่อกี้ว่าจะถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะแต่นี่
เฉียงด้านนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ทางเข้าวัด
พอดีเลยเฉียงด้าน พอดีได้หลบกันได้
อันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่บริเวณวัดใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
เป็นทุ่งนาของคนอื่น
ที่คนหมู่บ้านก็มีคนมาอยู่นะ
มีครับ
หรือว่า
ใช่ครับทำแต่เรามาในเราทำ3-4
อ่า
ปีแล้วครับ
เลอ
ก็ขายเราก็ไม่ได้ไปใช้นะ ขายเราก็ไปซื้อเสร็จเราก็ไปซื้อเต็นท์ที่
ข้าวที่นี่ดูทุ่งนาดูดู
อืม
พ
ข้าวงามดีนั่นเนี่ย
อทีนี้สมมติว่าเต็นท์มัน34,000ใช่ไหมเงินมาได้38,000ส่วนที่เหลือเขาก็มาถวายเรา
อ่า
ก็ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ
ถึงแล้วค่ะพระธาตุพนม
ขวาเข้าไปจอด พระธาตุพนมเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเลี้ยวขวาเข้าไปวันนี้คนเยอะอ๋อวันเสาร์ ถึงว่าคนเยอะครับ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์
ลงไปเลย ลงไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายขึ้นด้านนี้ได้ไหม นะครับ
เอาดี
เข้าไปจอดในร่มนี้
คือว่าวัดแปนปานเดินวัดคือพ่อผู้เฒ่าเพิ่น
ได้ไหม
อืม
ว่าเนาะ
เนาะ
นะครับไปเลี้ยวซ้ายขึ้น
ผู้เฒ่าพวกเราโอ้
ถ้าข้างต้นมะขามใหญ่
แปนปานเดินวัด
<laughs> บ่
ใหม่ก็จะคอเอียงแน่ๆเลยนะ
แล้ว พระครูมา <laughs> พามาไหว้พระธาตุค่ะ พาน้องมาสองคนแล้วก็พ่อ
ใส่เสื้อกันหนาวขึ้นมา ท่านครับ
ไม่หนาวหรอกลูกเดินแล้วจะร้อนแล้ว
ถ้าเข้าภายในก่อนได้ไหมใส่เสื้อขาว พอเข้าไปข้างในมันร้อนนะ
เดินก็ร้อนละเข้าไปข้างใน ต้นตาลสูงมากเลย
เดี๋ยวนะท่านกดไปก่อน
โอ้อันนี้ไม่รู้
จาก
เราไปไห
ทาง วัด
ว้องค์พระธาตุกัน
เข้าเมนฝากไว้ก่อน
อันนี้เรือที่จะแข่งเวลาเขาแข่งเรือน้องใช้ได้อยู่นั่นน่ะ ไป รอพี่ท็อปก่อนแป๊บนึง
พี่จะต้องถ่ายภาพเรากับพี่ทิว ก็ถ้าเพิ่งจะมีเด็กวัดมาถือย่ามเลยนะ
ถ่ายอ่ะถ่ายรูป
ตอนนี้เข้าบริเวณ องค์พระธาตุพนมนะคะ
ไม่ได้เลย
ขออนุญาตเลยนะครับ กราบไหว้ขอพรเป็นเสร็จเรียบร้อย
ต้องบูชาอะไร
ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเป็น
เออยัง
เพื่อพุทธเสกแล้ว ในบ้านพระเกิดเหตุนะน้องหมดกับพระเจ้าพระเกิดได้ถือว่า เอาอนุโมทนา คุณพ่อน้อย เวียงจันทร์จากบ้านหนองเบน นับนิดเลยครับ100 บาท แล้วก็คุณนวพร ทองสมบัติศรีสะเกษ100 บาท ครับ สิ่งใดที่เอ่ยจากขอไว้กับเจ้าภาพก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดสาธุขอให้สมตามเจตนา
นี่คนก็จะมากราบไหว้เรื่อยๆนะคะ
เด็กพระธาตุเทเทพเทวาดลบันดาลประทานพรให้กับท่าน
ที่องค์พระธาตุพนม ที่นครพนม
ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่ค่ะ ความสูง
กราบไหว้นมัสการพระธาตุเสร็จแล้ว มาร่วมทำบุญทำกุศล ถวายจตุปัจจัยบำรุงบูชาพระธาตุพนม ในการทำบุญชำระหนี้สงฆ์ต่างๆ เป็นค่าน้ำเป็นค่าไฟค่าที่อยู่ที่กินค่าที่ดินที่อาศัย จะได้ห่างไกลจากโรคร้ายจะได้ปราศจากพยันตราย
ไปแล้วฮะ
เจ้าภาพก็ศรัทธาเด้อครับทุกคน
สวัสดีครับ
มาได้อาศัยสะอาดทรัพย์ของเจ้าภาพ
อันนี้
บำรุงบูชาพระธาตุพนม
ทั้งพ่อทั้งลูกก็จะนุ่งขาวห่มขาวนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับ
จะไปไหว้องค์พระธาตุ
ไม่ได้ใช้
กราบไหว้ขอพรเสร็จสับเรียบร้อย ศรัทธาสาธุชนคนดีท่านใด มีความประสงค์อยากจะร่วมในการถวายจตุปัจจัยไทยทาน
เดี๋ยวสามคนลงมา เดี๋ยว
ทำบุญบุญใดกุศลใดที่เราปรารถนาเอาไว้กับพระธาตุ
ผมจะรอข้างหน้า
บุญเหล่านั้นกุศลเห นั้นจะได้ทำสำเร็จ
ถอดรองเท้า
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ จากออกมาทุกตัว
อ๋อ เอาพี่หน่อยไปเข้าไปข้างในเลย
พ่อครัวเอาดอกไม้อยู่บ่ บ่บ่ จักแหละ
พี่ก็ต้องหาที่นั่งก่อน
ให้พ่อครูพาเข้า
จะต้องหาที่นั่งก่อนร้อน โอ้ เอาพวกเราไปนั่งอยู่นู่นก็ได้ ไป ย้ายมาเดี๋ยวไม่
ไปล่มๆก่อน
เดี๋ยวมา
ไปไหว้ก่อน ตอนนี้แดดร้อนมาก ทั้งแดดทั้งลม
พี่ไปเอาเก้าอี้นะให้ผมสักตัวหนึ่ง
ถามเขาดิ หายว่า
เดี๋ยวให้ลง ให้พ่อ เดี๋ยว
แม่บอกหลวงพี่ว่าจะไหว้ก่อน
ทีนี้
ให้
มานั่งก่อน
นั่งอยู่นี่ก่อน
ได้ ถ้ามานั่งรอที่นี่ก่อนครับแล้วทีนี้ค่อยเดินเวียน รอบด้วยกัน
รอพวกรอประมาณ
ได้
ซื้อดอกไม้ก่อนนั้นก่อน
ถ้าไปซื้อดอกไม้เผื่อ
ไม่เดี๋ยวเขาไปเอาเก้าอี้ให้ เอาเก้าอี้มาให้
ได้ไปเอาเก้าอี้มาให้ยายนั่งก็ได้
แล้วเราค่อยไป นะคะ คลิปนี้เที่ยว พระธาตุพนมมาไหว้พระธาตุพนมที่ นครพนมนะคะ
โอ้ยแผลแตก เดินเลยเดินพวกครูครับผมขอนั่งตรงนี้นะครับผมไม่ค่อยสบายครับผมครับผม
กลับทางนี้ได้ไหมคะ
ไปห่มผ้ากันนะพระครู เอาน้องครับเอาถ้าต่อไปด้านหลังเลยโยมแม่ถ้าโยมแม่ไปด้านหลังเลยครับโยมไปด้านหลังเลย
ดอกไม้ฮะดอกไม้เอาดอกไม้ให้พ่อแน่นั่นล่ะ เออได้ พ่ออยู่น้ำหลวงพี่นะแป๊วที่ละ
ได้มาจะทางนั้นเด้อ โมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ อิทิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ ยะ กัปปนะ วิสมิง ปัปพเต มหากัสสเปนะ สาธิตัง พุทธอุลังคะ ธาตุง ศิรสา นะมามิ สุวัณณะ รัชตัง รัตนัง ปะนีตัง พุทธอุลังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพทา อิมานิ มะยัง ภันเต วัฏฐานิ สัปปริวารานิ อาตุเจติยัสสะ โอโนชยามะ สาธุโน ภันเต อาตุเจติโย อิมานิ วัฏฐานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระธาตุพนมบรมเจดีย์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระห่มบูชาพระธาตุพนม เพื่อถวาย พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขออานิสงส์ แห่งการถวาย พระห่มพระธาตุพนมนี้ จงเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมครอบครัว ลูกหลาน ญาติพี่น้อง จงเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ครอบครัว จงอยู่ร่มเย็น จะทำการสิ่งใดๆก็ขอให้สำเร็จ ดังความมุ่งมั่นปรารถนา จะค้าขายให้ร่ำรวย หมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้ เหลือใช้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
นี้เป็นต้นไปเทอญ
เดินพระธาตุนะ เป็นตำรวจมีตำรวจ
มาตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ เสร็จแล้วก็ พอดีพ่อครู พาทำพิธีห่มผ้าองค์พระธาตุ เสร็จแล้วค่ะ <laughs>
เมื่อกี้ชุดที่เขาเข้าขึ้นไป มีสองชุด
จังหวะเหมาะพอดีเนาะที่ท่านแห่
เพราะว่าชุดที่ขึ้นไปแล้วก็จะมีชุดรอ เขาบอกว่ามันไม่มีก็เลยเขาก็รอ
ให้ก็ขึ้นไป
แค่ขึ้นไปแล้วก็ไปดูแล้วก็ไปอธิษฐาน
เราจะไปกราบไปอธิษฐานแล้วก็เขา
ไปเป็นรูปพระธาตุ
ก็คือชั้น3เป็นชั้นพระอุรังคธาตุ
แล้วก็จะมีเกาะอะไร
นะคะ ค่ะ คลิป เที่ยวพระธาตุพนมวันนี้มากราบ องค์พระก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ต่อไปก็จะกลับไปอุบลแล้วค่ะ อันนี้พ่อครูพามา นี่ยังไม่มีงานถ้ามีงานคนจะเยอะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อาเป็นนี้ แม่มา
นี่ค่ะไหว้พระเสร็จแล้วก็เก็บภาพ สวยงาม
มาถ่ายเด็กวัดมาถ่ายเด็กวัด
มุมนี้ในมุมนี้ก็ดีนะ
เปิดหน้าหน่อยเด็กวัด
เด็กวัดเปิดหน้าหน่อย
เป็นบุญนะได้เป็นเด็กวัด ภาพนี้คุณพ่อภูมิใจมากนะคะ
ทิพย์ได้ครับมาถ่ายได้ลูก
คุณพ่อภูมิใจมากภาพนี้ มีคุณลูกสามคนของเขา
ไปพระธาตุหรือเปล่า
เขาภูมิใจมาก เขารอคอยวันนี้มานาน <laughs> ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ก็มาทำบุญ ที่พระธาตุพนมนะคะ <laughs> คือละเดียวคือละ เออแจ๋ว ไป
ทำฟันอยู่ตรงนี้ครับที่ข้างหลัง
โอ
อ๋
้
ต่ออีก 3 คิวพอดีก็เลยเดี๋ยวไปส่งอาจารย์ก่อน
อ อ๋อ
ช้าครับ
พี่ครับนั้นไว้เจอกัน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ
ได้
ค่ะ
เดี๋ยววันนั้นแหละวัน
ครับพี่ได้เดี๋ยวไปเจอ
เดือนอะไรที่ว่าหลวงพี่ยังไงก็ทำเวลาให้หน่อย
ได้
เผื่อจะไปเจอกันที่นู่น
ค่ะ
ได้ครับผมได้ครับผมได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผมครับไว้เจอกันครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีในการ
ค่ะ
ถ้ากลัวว่าเวลาถ้าไม่ตรงเวลาสอบนะเดี๋ยวเรากับน้องไป
ได้
แต่ถ้าตรงเวลาสอบก็ไม่ว่ากันเนาะพี่
ไม่ว่ากันค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ
นิมนต์ค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ
ก็จะกลับไปอุบล